อ่ะเรามาดูอันนี้คือโรคที่เกิดจาก การใช้งานเมื่อกี้นะครับโรคในโรคในผู้สูงอายุก็จะมีอีกหลายหลายโรคนะครับแต่จริงๆแล้วตอนเนี้ยโรคที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยกระตุ้นให้เกิดความเสื่อมแล้วก็ทำให้เราตาเราเหมือนผู้สูงอายุได้เร็วขึ้นนะครับเราดูกันว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับนี่คือสถิติห้าสถิตินะครับห้าโรคนะครับที่พบบ่อยในผู้สูงอายุของสสสเขาก็บอกว่า ประเทศไทยนะครับกำลัง ก้าวข้ามสู่ สู่สังคมผู้สูงวัยนะครับ ผู้สูงวัยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
อืม อืม จริงๆเข้าสี่สิบ สี่สิบนี่เขาก็เรียกว่า ผู้สูงวัยเริ่มต้นนะฮะ
วัยกลางคนหรือเปล่า
อ่าวัยกลางคน อันนี้เขาเรียกว่าเข้าสู่ไม่ทางไทยจริงครับอันนี้ทางไทยจริงนะ ไทยไทยจริงสี่สิบบวกขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นภาวะผู้สูงวัยเริ่มต้นแต่ทางแต่ทางทั่วไปนะครับสสสเขาก็ระบุไว้ประมาณช่วงประมาณเนี่ยเกษียณนี่แหละหกสิบนะครับอ่าทำทำพวกทำหน้าแบบว่าไม่เชื่อไม่เชื่อ
รับไม่ได้
รับไม่ได้
ไม่อยากฟัง
เป็นผู้เริ่มต้นนะฮะเป็นผู้สูงวัยเริ่มต้นนะครับดังนั้น ผู้สูงวัยนะครับในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีประมาณ สิบสี่ล้านคนครับเยอะไหม หกสิบกว่าล้านหกสิบแปดล้านนะครับตอนนี้เข้าเจ็ดสิบล้านคนนะครับ เข้าผู้สูงวัยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรประเทศไทยนะครับเข้าสู่และคนเป็นโรคตาเนี่ยถูกสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าประมาณสิบล้านคนทีเดียวดังนั้นงั้นแปลว่าถ้าเราเข้าสู่ผู้สูงวัยอายุหกสิบ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเป็นโรคตาหนึ่งโรค ก็มีให้เลือกต่อไปนี้เดี๋ยวจะมีให้เลือกเลย <laughs> ผมไม่อยากเลือกถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย มีห้าโรคครับที่เป็นเยอะครับหนึ่ง หนึ่งต้อกระจกสองต้อหินสาม อ่าจอตาเสื่อมสี่เบาหวานขึ้นตาห้าสายตายาว อ่า
สายตายาวนี่มันเป็นโรคเหรอ
เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมในผู้สูงอายุครับเป็นหนึ่งโรคแต่ไม่ได้เป็นโรคที่ทำให้ตาบอดนะครับแต่สี่โรคที่พูดว่าต้อกระจกต้อหินและจอประสาทตาเสื่อมและเบาหวานขึ้นตาเนี่ยเป็นโรคที่แก้ไขได้และป้องกันได้ครับแต่สายตายาวรักษารักษาได้ไหมไม่ได้ต้องใช้แว่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วแล้วใครในที่นี้ครับที่อ่านหนังสือแล้วต้องเอาโยนหนังสือลงไปในพื้นมันมีไหมครับ อ๋อพี่บีแล้วเหรอครับ
ก่อนสั้นนะตอนนี้เข้ามายาวเปลี่ยนเป็นยาวเมื่อก่อนสั้นตอนนี้เปลี่ยนเป็นยาว
เห็นไหมเขาผู้สูงวัยแล้วนะครับ อะไรนะครับ อ๋อบางคนสั้นแต่จริงๆแล้วไม่นะครับทั้งสั้นทั้งยาวมันจะไปด้วยกันมันก็จะอยู่แต่ว่ามันแค่
เอียง
คืออ่ะเอียงไปด้วยนะครับคือเวลาบางคนเนี่ยอายุมากขึ้นเมื่อก่อนเคยสั้นแต่พอมากขึ้นเนี่ย มันจะยาวแต่จริงๆสั้นไม่ได้หายนะครับสั้นก็ยังจะสั้นอยู่ก็คือมันจะไปทั้งสองเลยแต่ว่าอาจจะสั้นลดลงบ้าง
เออใช่
อ่าสั้นลดลงบ้างนะครับแต่สั้นก็ไม่ได้หายนะครับดังนั้นก็จะเป็นทั้งสองสองนะครับอ่ะอันนี้คือห้าโรคที่พบบ่อยมาดูกันนะครับว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงของ ของคนเราเนี่ยจะเริ่มต้นนี่ไงสี่สิบ ผมบอกแล้วนะครับทุกคนส่ายหัวคนที่อายุสี่สิบส่ายหัวก็บอกเลย ยอมรับความจริงกันบ้างนะครับ <laughs> ปกติตามอายุนะครับจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนอายุสี่สิบเป็นคนแก่ที่เข้าเขาเรียกว่า อ่าเป็นวัยชราตอนต้นนะฮะ
คือสายตาเนี่ยมันเปลี่ยนตอนสี่สิบจริง
ใช้คำแก่ก็อีก
แต่ตอนนั้นยังไม่แก่
เป็นครับครับโอเคยอมแล้วก็ได้
คือสายตามันเปลี่ยนจริง
ทุกคนไม่มีใครยอมแก่นะฮะโอเคนะครับอ่ะสี่สิบแล้วเป็นไงครับปัญหาคือมองกับอ่านอ่านหนังสือจะไม่ค่อยเห็นนะครับระยะใกล้ๆจะไม่ชัดเป็นสายตายาวนะครับ แก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ต้องแก้ด้วยการใส่สายตาเอ้ยโทษนะครับใส่แว่นสายตายาวเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับบางคนอาจจะมีการปวดตาง่ายและตาพร่าเพราะว่ามันเหมือนความคงทนในการใช้งานจะลดลงตามวัยเช่นตอนเราวัยรุ่นเราอาจจะ อ่านหรือจ้องเนี่ยได้แปดชั่วโมงเลย แต่พออายุมากขึ้นความทนทานตรงนั้นจะลดลงอาจจะเหลือหกชั่วโมงสี่ชั่วโมงเป็นต้นแล้วมันจะเกิดการปวดหัวหรือแสบตาตาพร่าความคงทนในการใช้งานจะลดลงดังนั้นก็ต้องพักผ่อนมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผิดปกตินะครับและเป็นอันตรายและแรงคือโรคตาที่ผิดปกติก็คือกลุ่มที่เป็นโรคตาต่างๆที่เรียกว่าเกิดจากการใช้งานผิดปกติแล้วก็ไม่ดูแลนั่นคือเรื่องของต้อต่างๆเช่นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินจอประสาทตาเสื่อมเบาหวานขึ้นตาไอ้เบาหวานขึ้นตาเนี่ยมันจะไม่เป็นเลยไม่ขึ้นเลยถ้ามันไม่เป็นเบาหวานถูกต้องไหม ตาแห้งแล้วก็วุ้นในตาเสื่อมซึ่งเนี่ยโรคเนี่ยที่ผมจะมาพูดตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ทุกคนรู้จักแล้วเรามีวิธีป้องกันนะครับแต่สายตายาวเนี่ยมัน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 แก้ไม่ได้มันเป็นแล้วเป็นเลยแล้วเราแก้โดยการใช้แว่นนะครับแต่ข้อที่สองไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นะก็คือกลุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อายุเกินหกสิบนั่นแหละนะครับ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนะ <laughs> งั้นเรามาดูวิธีการแก้อ่าเนี่ยสายตายาวไงครับ
แขนยาว
ไม่ต้องโยนทิ้งแบบพี่ปีนะครับไม่ต้องโยนหนังสือทิ้งนะครับ
ต้องทำแขนยืดออกมา
เอาทำแขนยืดแบบแม่นาคออกไป แต่เราทำได้ที่ไหนเราทำไม่ได้ก็ใช้แว่นแล้วกันนะครับ